เกิดเป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมวาสนาบอเท่ากันพี่น้องเอ้ย มาครับผมอัปเดตรถเข้าใหม่ 1.9 เทาเฟอร์รารี่ 1.9 Z เทาเฟอร์รารี่ 4 ประตู 2022 23 ครับพี่น้อง เป็นรถมือ 2 ซะแล้ว ก่อนอื่นครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดี ท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวย เปิดพ่อเสี่ยยะท่านใด ท่านอาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้ทันทีเลยพี่น้องเอ้ย มาครับสิว่าวครับผมเรื่องนี้ครับ เวลาเขาซื้อรถซื้อเรือสมมติซื้อตัวนี้ ป้ายแดงเกือบล้าน ถูกบ่
อืม
นะป้ายแดงเกือบล้านเขาอย่าไปวัดบารมีเด้ อันนี้แค่ล้านเดียว ผ่อนเบ็ดเสร็จประมาณล้านสองล้านสามถูกบ่
อืม
อันนี้พูดถึงออกไม้ป้ายแดงนะ ราคาของเสี่ยยะห่างจากป้ายแดงประมาณ 2-3 แสนนะ เวลาเขาขี่รถไปเราไปเจอครับ อย่างเช่นไอ้น้องออนิวไปปะทะโรลอย
อืม
โรลอยเบ็ดเสร็จปุ๊บเขาฟ้องค่าเสียหายล้านกว่า แต่ทุนประกันตัวเองแค่ไม่กี่แสน
ประกันขาดพร้อม
ประกันขาดพร้อม โอ้
<laughs>
ขายรถแล้วใส่หนี้แล้วอีหยังทุกอย่างก็ยังบ่พอใส่หนี้เขา พี่น้องสิเว้าพื้นไว้จังซี่นะ เวลาเฮาขี่รถไกลไปยังเสียอย่างนี่เวลาขี่รถเข้ากรุงเทพสิเข้ากรุงเทพดุ เวลาไปเจอพวกรถแบบว่า รถซิ่ง รถกระบะซิ่งเลยนะ
อืม
รถกระบะซิ่ง รถกระบะแต่ง รถพวก BM พวกเฟอร์รารี่พวก แบรนด์ดังๆแบรนด์หรูๆใหญ่ๆที่เฮามองแล้วโอ้คือสิแพงเติบ คือสิหลายล้านอยู่เสียสิขับรถห่างๆไกลออกบ่เข้าไปใกล้เขานะ เพราะว่าหนึ่งสะกิดเขานิดเดียว เขาเสียเงินเป็นล้านเลยเด้
อืม
คนเฮาเกิดเป็นคนคือกัน แต่วาสนาบ่เท่ากันพอเขาไปเฉียดเขาปุ๊บผิดบ่ผิดเขาเอาเรื่องเฮาหรือว่าตามถูกหยังมันเสียเวลา เสียเวลาชีวิตเฮาเด้หนึ่งขึ้นโรงขึ้นศาลสารพัดนึกสารพัดปัญหา อย่างเช่นข่าวพ่อ น้องออนิวไป จู้ด่าเขา เขามาฟ้องมาเอิ่นเอานั่นน่ะ เก็บเงินมาทั้งชีวิตพี่น้อง เก็บเงินมาทั้งชีวิตเหลือหยังล่ะ ขนาดขายรถเจ้าของแล้วเห็นน้องมันมาออกโหนกระแส
อืม
ขายรถแล้วก็บ่พอใส่หนี้เขา ขอความกรุณาเขา ขอโทษขออภัยรู้เท่าไม่ถึงการผิดพลาดไปแล้วขอโทษ เอาเขาเครียดให้ปานนั้นมันก็มันบ่ได้บางคนเข้าใจบางคนบ่เข้าใจถูกบ่ล่ะนะเอาเบิ่งรถไปพร้อมกันเฮาเว้าไปพร้อมกัน
อืม
1.9 Z แม็กใหม่ยางใหม่เอออย่าเปลี่ยนยางให้ดีกว่ายางมันล่นแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้ตัวนี้ 1.9 Z 2022 เลขไหมประมาณ 20,000 โลครับหน้าจอเบาะหนังรอบคันระบบไฟฟ้าทั้งคันนะพี่น้องเนาะเออป้ายแดงป้ายมันก็ต้องระบบไฟฟ้าละอ้ายเอ้ยนะ แล้วที่นี่ เวลาเขาขี่รถไปไกลเขานั่นเสี่ยสิหลบหนีเลยเด้บ่อยากเขาไปใกล้ บ่อยากมีเรื่อง อันถ้ามีเรื่องขึ้นมาขึ้นโรงขึ้นศาลเอิ้นเอาตังเอิ้นเอาประกงประกันโอ้ยมันหลายเรื่องหลายเล่า วังกี้ขี่รถไป เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นหลังกระบะเจ้าของ เบรกมอเตอร์ไซค์เจิดเฮ็ดกระจกแตกเอิ้นประกันรอประกัน2ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงบ่มีคู่กรณีนำนะ
อืม อืม
กับมอเตอร์ไซค์เจ้าของนะเห็นบ่เสียเวลาเฮาบ่นะแล้วคราวนี้อันนี้เป็นข่าวดังไงโตเลยยังอันนี้บ่ได้ตอกย้ำหรือซ้ำเติมนะเว้าสู่ฟังว่า พี่น้องเวลาเจอรถพวกที่แบรนด์มันหรูเนี่ย จอดชิดรถให้มันแล่นไปก่อนให้มันไปก่อนเฮาเฮาบ่ต้องไปอยาก โอ้ย เดี๋ยวกูจะเหยียบเบิ้ลตัดโชว์ใส่หน้าแม่งเลย ไอ้ห่าซื้อรถแพงแล้วไง กูเนี่ยขับ All New แม่งเหยียบใส่หน้าแม่งเลยเบิ้ลตัดสับระเบิดพอไปยู่ด่าเขาเรียบร้อย บางคนเห็นใจบางคนซ้ำเติมพี่น้องนะอย่าสิไปเฮ็ดหนีหนีออกเลย อย่าไปใกล้เสื้อเสียนี่เสียผู้หนึ่งคือกันเลยหนีจอด ถามว่าพอมีตังค์นะ แต่ว่าถ้าแบบไปยู่ด่าเขาผิดบ่ผิดแล้วเขาเอิ้นเอาตังค์เขาขึ้นมาเฮ็ดจังไดคนเฮาจำคำนี้ไว้นะคนเฮาคือกันแต่วาสนาบ่คือกัน คนมีตังค์เขาเฮ็ดหยังก็ได้ ถูกบ่คนมีทองมีคำเฮ็ดหยังก็ได้ เขาสิเฮ็ดหยังนำเฮาก็ได้ มันถูกกฎหมายนะมันเอื้อคนรวย กฎหมายประเทศไทยเฮาฮู้กันอยู่เฮาอยู่ฮู้อยู่แก่ใจนะ คนรวยเขา อย่างเช่น เว้าพื้นเจ้าของไอ้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับรถตำเขาย้ายประเทศไปอยู่อเมริกาใช้ชีวิตสุขสบายบ่รับโทษ เห็นบ่ล่ะ กฎหมายประเทศไทยมันเอื้อคนรวยพี่น้อง อย่า ใจร้อน เชื่อเสี่ยยะดีที่สุดนะ ขับรถหนีเลยบ่ต้องมาใกล้เครื่องเดิมๆครับสวยๆเบิ่งรถอยู่เนาะได้เบิ่งรถอยู่เนาะ
เบิ่งอยู่ครับน้อยเดียวครับ
เออเบิ่งอยู่เนาะเออน้อยเดียวเนาะเอ
<laughs>
อกัดเว้าสู่ฟังน่ะรถน่ะจังไดเจ้าก็เป็นหนี้อยู่แล้ว เจ้าซื้อนำข่อยเจ้าเบิ่งข่อยเจ้าเป็นหนี้แล้วล่ะเออแต่ข่อยอยากสิเว้าอยากสิเตือนบอกว่าเรื่องพวกเนี้ย เป็นเรื่องที่บ่ควรเกิด ฉะนั้นมันอยู่กับตีนเฮาอยู่กับสติเฮาอยู่กับความคิดเฮาถ้าเฮาบ่ใจร้อนบ่เป็น เด็กหรือตีนผีเนี่ยเรื่องพวกนี้จะบ่เกิด ฉะนั้นต้องมีสติกับตัวเอง นึกถึงคนข้างหลัง นึกถึงครอบครัว ครอบครัวเฮายังบ่ทันสุขยังบ่ทันสบายเฮาอย่าเอาเรื่องจังเสียเข้าบ้านเฮาบ่ซั่นมัน สิเฮ็ดให้ครอบครัวเฮา บ่มีความสุข เอาเว้าเรื่องรถเนาะ 1.9 Z 4 ประตู 2022 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่ม 9,000 บาท ออกรถ 0 บาท บัตรใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน วิธีการจองง่ายๆ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์ บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา 3 อย่าง เดี๋ยวที่เหลือเสี่ยยะจัดให้แค่เจ้าเบิ้งเสี่ยยะ เจ้าก็เป็นหนี้ได้ทันทีแล้วพี่น้องเด้อเอาฝากแชร์ไปครับพี่น้อง แจ๋ว